อะคานาเมะ ผีปอบญี่ปุ่น กินของเสียในห้องน้ำ ชื่อของอะคานาเมะอาจจะมีที่มาจากลักษณะตัวของมันที่ค่อนข้างเล็ก ซึ่งคำว่าอากะในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าขี้ไคลหรือสิ่งสกปรก และนาเมลุเป็นคำกริยาที่แปลว่าเลีย ซึ่งถ้ารวมกันก็จะแปลว่าเลียขี้ไคลหรือสิ่งสกปรก และคำว่าอาคะที่แปลว่าสิ่งสกปรกยังมีความหมายพ้องกับคำว่าสีแดง จึงมักจะได้ยินคำบรรยายว่าอาคานาเมะมีผิวสีแดงก่ำ มันถือเป็นกอบลินประเภทหนึ่ง มันมีขนาดตัวค่อนข้างเล็ก เทียบเท่ากับเด็กผู้ชายธรรมดา แต่มีขาข้างเดียว และขาข้างเดียวนั้นก็มีเล็บเท้ายาวแหลมคมเพียงเล็บเดียว ผมเผ้ายุ่งเหยิง ร่างกายเปลือยเปล่า ผิวหนังมันเยิ้ม เคลือบไปด้วยน้ำมันหรือสิ่งสกปรก ส่วนดวงตานั้นก็มีทั้งที่บอกว่ามีตาเดียวและมีตาสองข้าง แต่เอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของมันก็คือมันมีลิ้นที่ยืดยาวได้ไกลหลายเมตร โดยมันจะใช้ลิ้นนี้เลียเมือก รา ขยะ เส้นผม และของเสียของมนุษย์ หรือสิ่งสกปรกอื่นๆ ที่เหลืออยู่ในห้องน้ำ ยิ่งห้องน้ำสกปรกมากเท่าไหร่ อาคานาเมะก็ยิ่งมีความสุขมากเท่านั้น อาคานาเมะเป็นปีศาจที่มักปรากฏตัวเฉพาะในห้องน้ำเก่าๆ หรือสกปรกมากเท่านั้น มันจะแอบเข้าไปในบ้านตอนกลางคืน และแลบลิ้นยาวๆ เลียสิ่งสกปรกที่ติดอยู่กับอ่างอาบน้ำ หรือตามซอกมุมที่ทำความสะอาดไม่ทั่ว มันมักจะออกมาเลียห้องน้ำตอนที่ผู้คนหลับหมดแล้ว ถ้ามีใครเข้าไปใกล้ ก็จะหนีหายอย่างรวดเร็ว จึงไม่ง่ายนักที่จะพบปีศาจประเภทนี้ คนโบราณจึงเชื่อว่าอาคานาเมะเป็นปีศาจที่เกิดจากสิ่งสกปรกโสโครกในห้องน้ำที่คนล้างออกไม่หมด เมื่อสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะบังเกิดเป็นวิญญาณที่มีรูปร่างขึ้นมา แม้ว่าอาคานาเมะจะเป็นปีศาจที่รักสงบและไม่ทำร้ายผู้คน แต่ตัวมันเองคือสิ่งที่เป็นอันตราย เพราะเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคต่างๆ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันกับอาคานาเมะจะป่วยง่ายหรืออาจป่วยเรื้อรัง หากไม่อยากให้อาคานาเมะมาสิงสู่อยู่ในห้องน้ำที่บ้าน ก็จะต้องทำความสะอาดห้องน้ำให้สะอาดหมดจดอยู่เสมอ และชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ด้วย เมื่อห้องน้ำในบ้านนั้นไม่สกปรกแล้ว อาคานาเมะก็จะเปลี่ยนไปสิงอยู่ที่บ้านอื่นแทน คันบารินิวโด ผีจอมถ้ำมองในห้องน้ำ คันบารินิวโด เป็นปีศาจที่มีประวัติซึ่งฟังดูแล้วทั้งน่ากลัวและน่าขยะแขยง คันบารินิวโดจะสิงอยู่ด้านนอกของห้องน้ำในวันส่งท้ายปีเก่า มีลักษณะเหมือนเป็นนักบวช สวมเสื้อคลุม ผมสั้น ดวงตาเรียวยาว ร่างกายมีขนหนาปกคลุม เสียงเป่าปากของมันฟังคล้ายกับเสียงร้องของนกกาเหว่า ซึ่งเชื่อกันว่ามันจะนำพาความโชคร้ายมาให้แก่ผู้พบเห็นในปีหน้าที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ และบางครั้งก็พยายามที่จะใช้นิ้วจับหรือเลียคนที่อยู่ในห้องน้ำจนทำให้เกิดอาการท้องผูก ดังนั้นคนโบราณจึงหาวิธีป้องกันไม่ให้คันบารินิวโดมาถ้ำมองตอนที่พวกเขาทำธุระอยู่ บางท้องที่บอกว่าคันบารินิวโดนั้นกลัวสุนัข ถ้าเข้าห้องน้ำแล้วเห็นมันปรากฏตัวขึ้นมา ก็ให้ทำเสียงเห่าเหมือนเสียงสุนัข มันจะตกใจกลัวจนหนีไป เรื่องราวของคันบารินิวโดนั้นแตกต่างกันไปในแต่ละท้องที่ บางแห่งจะมองว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ผู้คนในพื้นที่นั้นจะมีธรรมเนียมเฉพาะ พวกเขาจะเดินไปยังหลุมส้วมนอกบ้านกลางดึกในวันส่งท้ายปีเก่า ช่วงเวลาตี 1ถึงตี 3แล้วมองลงไปในนั้น พร้อมกับท่องคำว่า คันบารินิวโด 3 ครั้ง ไม่นานก็จะมีศีรษะของมนุษย์ปรากฏขึ้นจากหลุม ถ้าหากนำศีรษะนั้นสอดเอาไว้ในแขนเสื้อกิโมโนด้านซ้าย แล้วเดินกลับเข้าไปในบ้าน เมื่อเปิดห่อผ้าออกมา ก็จะพบว่าศีรษะนั้นกลายเป็นทองคำ บางตำนานก็บอกว่าให้ห่อศีรษะของมนุษย์ด้วยผ้าไหม แล้วนำกลับไปที่ห้องนอน เมื่อแกะห่อผ้าออกมา ก็จะพบทองคำจำนวนมาก สำหรับชาวบ้านที่มองว่าคันบารินิวโดเป็นปีศาจที่นำพาความโชคร้าย ผู้คนแถบนั้นก็จะพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าห้องน้ำกลางดึกของคืนวันส่งท้ายปีเก่า หรือหากต้องการเข้าจริงๆ ก็ให้พูดคำว่าคันบารินิวโด โฮโตโตกิสุ ก่อนเข้าห้องน้ำ ซึ่งแปลได้ว่าเจ้านักบวชปากนกกาเหว่า ซึ่งเป็นฉายาที่คันบารินิวโดไม่ชอบ มันจะหนีไป และจะไม่พบเจอความโชคร้ายในปีที่กำลังจะมาถึงตลอดทั้งปี
ฮาจิชากุซามะ เปรตญี่ปุ่นสูง8 ฟุต ผีสาวน่ากลัวผีลักพา ตัวเด็ก ฮาจิชากุซามะ ผีญี่ปุ่นสูง8 ฟุต ผีสาวเป็นเปรตหา เหยื่อสูบวิญญาณ ฮาจิชากุซามะ ฮากิชากุซามะ ฮาจิชากุซามะ ผีลักพาตัวเด็ก ฮาจิซากุซามะ เปรตญี่ปุ่นสูง8 ฟุต ผีสาวน่ากลัวผีลักพา ตัวเด็ก ฮาจิซากุซามะ ผีญี่ปุ่นสูง8 ฟุต ผีสาวเป็นเปรตหา เหยื่อสูบวิญญาณ ฮาจิซากุซามะ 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 ผีลักพาตัวเด็ก